บัวบูชาทำนายฝัน ฝันว่ามีเพศตรงข้ามมารัก มาชอบ มาจีบ ความหมายโดยรวม ฝันลักษณะนี้ถือว่าเป็นฝันดีมาก โดยเฉพาะถ้าในฝันคุณรู้สึกดีใจ อบอุ่น หรือเขินอาย เพราะตามตำราไทยถือว่าความรักในฝัน คือสัญญาณแห่งความสุข และโชคลาภที่กำลังจะมาถึงค่ะ ในด้านการงาน ฝันนี้สื่อถึงความก้าวหน้าและการยอมรับจากคนรอบข้าง จะมีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน หรือเปิดโอกาสให้คุณแสดงศักยภาพ เพื่อนร่วมงานเริ่มเห็นคุณค่าในตัวคุณมากขึ้น ถ้ามีการสมัครงานหรือรอสัมภาษณ์อยู่ มีเกณฑ์ว่าจะได้ข่าวดี คำแนะนำ อย่ากลัวการแสดงออก ฝันนี้บ่งบอกว่าความสามารถของคุณกำลังเป็นที่จับตามอง ในด้านของการเงิน จะมีโชคลาภจากเพศตรงข้าม หรือได้รับของขวัญหรือเงินช่วยเหลือ โดยเฉพาะหากในฝัน อีกฝ่ายมอบของให้หรือพูดจาดีด้วย แปลว่าจะได้ลาภโดยไม่ต้องลงแรงมาก คำเตือน อย่าหลงเชื่อการชักชวนทางการเงินจากคนที่รู้จักใหม่ๆ เพราะแม้จะมีโชค แต่อาจมีคนหวังผลประโยชน์แอบแฝง ในด้านของความรัก สำหรับคนโสด ฝันนี้คือสัญญาณแรงมาก คุณอาจกำลังจะพบคนที่เข้ามาทำให้หัวใจเต้นแรงจริงๆ โดยเฉพาะคนที่มีอายุมากกว่า หรือมีบุคลิกมั่นใจ เขาจะเป็นคนเริ่มก่อน และมีโอกาสพัฒนาเป็นความสัมพันธ์จริงๆ สำหรับคนมีคู่ แปลว่า ความสัมพันธ์จะสดใสขึ้น แฟนเริ่มหันมาสนใจคุณมากกว่าเดิม หรือกลับมาหวานเหมือนวันแรก บางกรณีอาจหมายถึง จะได้รับของขวัญจากคนรัก หรือวางแผนอนาคตด้วยกัน คำแนะนำใช้โอกาสนี้พูดคุย เปิดใจ และเติมความเข้าใจให้กันและกัน ในด้านของสุขภาพ จิตใจของคุณกำลังสดใสมีพลัง แต่หากในฝันมีความรู้สึกกังวลหรือกลัว อาจหมายถึงคุณยังไม่มั่นใจในคุณค่าของตัวเอง ให้พักผ่อนให้เพียงพอ และสร้างความมั่นใจในสิ่งที่คุณเป็นค่ะ ในด้านของโชคลาภ โชคลาภจะมาจากเพศตรงข้ามหรือผู้ใหญ่ที่เมตตา ถ้าในฝันอีกฝ่ายมองตา ยิ้มหรือสัมผัสตัว ถือว่าโชคแรงมาก อาจมีเงินหรือของขวัญหล่นทับแบบไม่ตั้งใจ เลขมงคลจากความฝัน เลข 2 5 9 2 5 2 9 5 9 บทสรุปความฝัน ความรักในฝันไม่ใช่เพียงเรื่องของหัวใจ แต่คือสัญญาณแห่งการได้รับโอกาสใหม่ๆ ทั้งงาน เงิน และโชค ที่กำลังจะเข้ามาอย่างอบอุ่นและงดงาม และจะได้รับความเอ็นดูจากผู้ใหญ่ ได้รับโอกาสดี หรือได้ลาภจากคนอื่นนั่นเองค่ะ